เอาล่ะในวันนี้ก็มาถึงครับวันนี้ผมจะมารีวิวทางด้านของตัวละครโกโตะริวจิตั้งแต่1ดาวจนไปถึง5ดาวนะกลุ่มดาวไหนสำคัญบ้างแล้วก็ตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นเบรกธาตุลมตัวใหม่นะถ้าเทียบกับทางด้านของตัวละครเก่าเนี่ยก็มีตัวละครอย่างอูจินซอนครับเข้ามาตั้งแต่เซิร์ฟเปิดแรกๆจนตอนนี้ผ่านไป1ปีเพิ่งมีเบรกธาตุลมตัวที่2เข้ามาแล้วแล้วก็ tier list เนี่ยมีการให้2ตัวละครนี้อยู่ใน tier เดียวกันอีกด้วยและสาเหตุอะไรทำไมถึงอยู่ tier เดียวกัน damage เขาไม่แรงหรอหรือว่าเขาเบรกไม่ดีจริงๆมันมีข้อดีข้อเสียในแต่ละอย่างครับเรามาดูกันดีกว่าว่าคุณเนี่ยรับข้อดีข้อเสียได้หรือเปล่าถ้าเกิดว่าคุณรับไม่ได้คุณก็ไปใช้อูจินซอนเหมือนเดิมแต่ถ้าเกิดว่าคุณอวยแล้วก็รู้จักวิธีการ combo เนี่ยจริงๆมันเก่งกว่าอูจินซอนอยู่แล้วครับผมเพื่อไม่ให้เสียเวลาผมจะพาทุกคนเนี่ยไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าและก็ขออนุญาตโปรโมทสักเล็กน้อยนะครับผมทางด้านของกลุ่ม Solo Leveling GH พูดคุย 100% เนี่ยผมเปิดให้แล้วนะซึ่งบอกเลยว่าใครมาขาย ID หรือแม้กระทั่งคนที่ถามราคาผมแบนให้หมด <laughs> บอกเลยว่าผมจะทำให้กลุ่มคอมมูเนี่ยมีแค่การพูดคุยกันเกี่ยวกับทางด้านของตัวเกมเท่านั้นไม่อยากให้มีนอกเรื่องถ้าเกิดว่ามีนอกเรื่องแบนสถานเดียวนะครับผมเข้าใจตรงกันนะซึ่งสาเหตุอะไรที่ผมแยกออกมาจากกลุ่มปกติเนี่ยก็คงจะรู้นะครับผมแม้แต่แอดมินทางด้านของพูดคุยเขายังโพสต์ขาย ID เองเลยนะภาษาอะไรที่คนในกลุ่มแม่งก็เห็นแอดมินโพสต์ได้เขาก็โพสต์กันเต็มก็เลยแบบโอ้โหแทบจะไม่ใช่กลุ่มพูดคุยผมก็เลยแยกออกตัวมาสร้างใหม่นะครับผมดังนั้นอย่าลืมเข้ากลุ่มกันด้วยนะและก็สำหรับใครครับที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมราคาถูกการเติมเองผมขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกการเติมเองแล้วนะร้านยังเปิดบริการ24ชั่วโมงอีกด้วยหากใครสนใจก็เพียง search เข้าไปใน Facebook ครับว่า POWERPAY หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะและก็สำหรับใครที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android ที่เอาไว้เล่นเกมมือถือบน PC ของคุณแบบอย่างลื่นไหลเนี่ยผมขอแนะนำเป็นทางด้านของ LD Player 9 เลยครับบอกเลยว่าเล่นได้ทุกเกมนะนอกจากเล่นได้แล้วยังมีระบบ auto ต่างๆมากมายหรือจะควบคุม PC ของคุณผ่านมือถือก็ได้โดยโหลดแอปเสริมของ LD Player 9 บอกเลยว่าตอบโจทย์ทุกอย่างนะครับผมอย่าลืมไปดาวน์โหลดกันนะลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปแล้วโอเคเอาล่ะทีนี้เรามาดู skill ของโกโตริวจิกันก่อนนะก่อนที่เราจะไปวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับทางด้านของ skill ตัวละครเขาว่ามันมีข้อดีข้อเสียตรงไหนอย่างแรกเลยครับการโจมตีปกติสร้าง damage เป็นขั้น1ขั้น2ขั้น3นะตามพลังชีวิตและการโจมตีปกตินี้จะทำให้ศัตรูเนี่ยเกิดเบรกด้วยนะครับผมแต่ว่าเป็นเอฟเฟกต์เบรกขั้นต่ำนะ damage เป็นธาตุลมและเมื่อเข้าเป้าเนี่ยจะทำให้ airborne นะครับผมก็คือทำให้ศัตรูลอยตัวนั่นแหละและเมื่อเราโจมตีปกติหรือว่าใช้ skill ครบตามกำหนดสังเกตง่ายๆอยู่ที่หลอดการโจมตีปกตินะมันจะมีหลอดสีขาวๆขึ้นเรื่อยๆเมื่อครบเต็มวงเมื่อไหร่ก็เท่ากับว่ามันจะเข้าสู่สถานะการโจมตีปกติแบบ Core Attack นั่นเองสร้าง damage เป็นธาตุลมครับ 588% ซึ่งณปัจจุบันอยู่ที่เลเวล1นะ แต่ว่าก็มันจะทำ damage ได้แรงกว่านี้อีกถ้าเกิดว่าคุณอัพ skill แล้วก็เอฟเฟกต์การเบรกนะครับผมระดับกลางเลยก็ถือว่าดี แล้วก็ขณะใช้เนี่ยจะมีการเปิดใช้ super armor ด้วย ซึ่งตัวนี้ก็คือจะทำให้เราเนี่ยไม่ถูกขัดจังหวะนั่นเอง แล้วก็ไปอย่างรวดเร็วครับ การโจมตีทั่วไปรูปแบบที่ 1 สายลมสู่สวรรค์ skill ตัวนี้จะสามารถกดโจมตีต่อเนื่องได้ถึง 6 ครั้งนะครับผมจริงๆเรากดค้างไปเลยนะ ไม่ต้องแบบว่าไปเดินหลบ แต่ถ้าเกิดว่าหลบได้ไหมก็หลบได้นะครับผมแล้วเราค่อยมากดใหม่แล้วแต่ท่านผู้ชมนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เป็นเป้านิ่ง แล้วก็เป็นข้อเสียของโกโตะริวจิ แต่ถามว่าเบรกเร็วไหมก็เบรกเร็วนะครับผม แล้วก็ปริมาณ damage เนี่ยจะมีการเพิ่มขึ้น 10% ทุกครั้งที่มีการใช้ skill ต่อเนื่องอีกด้วย ดังนั้นการโจมตีในแต่ละครั้งของ skill ตัวนี้ มันจะมีการเพิ่ม damage ซ้อนทับไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ต่อไปครับ เรามาดู damage กันดีกว่า โดย damage นะผมเลเวล8เนี่ยคือ 647% นะครับผมของพลังชีวิตสูงสุดนะ ตัวละครตัวนี้ปั้นเป็นพลังชีวิต cooldown เนี่ยจะมีถึง 12 วิด้วยกัน ปริมาณการใช้พลังเวท 62 ครับ ถือว่าน้อย สร้าง damage เป็นธาตุลม แล้วก็จะมีการเบรกศัตรูในระดับกลางอีกด้วย แล้วก็ขณะใช้ครับจะทำให้เปิดเอฟเฟกต์ super armor ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยไม่ถูกขัดจังหวะ อย่างที่เรารู้กันดีครับว่าเกมนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ายิ่งเป็น skill ต่อเนื่องแบบนี้ แล้วไม่มีป้องกันการขัดจังหวะ เท่ากับว่าเราเสีย skill นั้นฟรีนะครับผมอาจจะตีได้ 1 ครั้งและศัตรูตีมาเราลอยตัวเรียบร้อยครับเสีย <laughs> แต่อันนี้ไม่เสียนะครับผมเพราะว่าจะไม่โดนถูกขัดจังหวะ แล้วก็อย่างที่ 3 ครับขณะใช้จะมีการเปิดใช้เอฟเฟกต์ดาบปราบปีศาจดาบปราบปีศาจคืออะไร ปริมาณ damage critical เนี่ยเพิ่มขึ้น 3%ระยะเวลาต่อเนื่อง 7 วินาที สามารถซ้อนทับได้ถึง 5 ชั้นด้วยกันนะครับผม แล้วก็ต่อไปครับ skill ที่ 2 สายลมพัดกับปริมาณ damage เนี่ยสร้างค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับผม cooldown เป็น 12 วินาทีเหมือนกับ skill ที่แล้วเลย แล้วก็ปริมาณการใช้พลังเวทเนี่ย 212%แล้วก็สร้าง damage เป็นธาตุลมเบรกเนี่ยอยู่ในระดับขั้นกลางนั่นเองครับ แล้วก็อย่างที่ 3 ครับ เมื่อเข้าฮิตสุดท้ายจะทำให้ศัตรูเกิด airborne ก็คือการลอยตัวนั่นแหละ airborne ก็คือการลอยตัวขอเน้นย้ำอันนี้เป็นค่าสถานะที่เราเนี่ยควรที่จะรู้ในเกมนี้เลย แล้วก็อย่างที่ 3 ครับขณะใช้จะมีการเปิดใช้เอฟเฟกต์ super armor เราจะไม่โดนขัดจังหวะอย่างแน่นอนนะ แล้วก็อย่างถัดไปครับปริมาณ damage ที่ได้รับลดลงถึง 30% ในขณะใช้ skill นี้ ปริมาณ damage การใช้สายลมสู่สวรรค์และปริมาณเบรกเนี่ยจะมีการเพิ่มขึ้น 30% ต่อเนื่อง 15 วินาที ดังนั้นแน่นอนแหละเราควรใช้ skill ทั่วไป 2 ก่อนที่เราจะไป skill ทั่วไป 1 นะครับผมเพราะว่ามันจะมีการทำให้ปริมาณ damage เบรกเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 30% อีกด้วยนะครับผมทำให้เบรกเร็วขึ้นนั่นแหละ แล้วก็ต่อไปครับเราไปดู skill พิเศษที่เอาไว้ไปใช้ support กับซองจินอูนะ ซึ่งก็จะทำ damage เป็น 1,171% ของพลังชีวิตสูงสุด cooldown 25 วินาทีนะ สร้าง damage เป็นธาตุลม แล้วก็มีการเบรกขั้นกลางด้วย อย่างที่ 3 เมื่อเข้าเป้าจะทำให้ศัตรูเกิด airborne ลอยตัวนะ แล้วก็อย่างสุดท้ายครับ เปิดใช้เอฟเฟกต์จอมราชา ซึ่งจอมราชาคืออะไร เมื่อเบรกสำเร็จครับระยะเวลาต่อเนื่องของเบรกจะมีการเพิ่มขึ้น 3 วินาที ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าหลังจากที่เราเบรกมอนแล้วเนี่ยมอน stun ไปกี่ที เบรกก็คือ stun นะครับผม stun มอนไปแล้วประมาณ 3 วินาที แล้วมอนก็ลุกขึ้นมาแต่ถ้าเกิดว่าเรามีสถานะจอมราชาตรงนี้จากเบรก3วินาทีเนี่ยมันก็จะเพิ่มเป็น6วินาทีซึ่งผมก็ไม่แน่ใจอย่างที่ผมบอกไปว่ามอนเนี่ยมันจะลุกตอนไหนอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วก็ต่อไปครับเส้นทางจอมราชาปริมาณเบรกที่สร้างแก่ศัตรูเป้าหมายในสถานะเบรกจะมีการเพิ่มขึ้น 100% ระยะเวลาต่อเนื่องถาวรทั้งคู่อธิบายเพิ่มเติมเผื่อหลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดระยะเวลาต่อเนื่องเนี่ยมันก็คือถาวรใช่ไหมเราเบรกเสร็จศัตรูได้รับ damage เพิ่มขึ้น 100% โอ้โหตั้งแต่เราเบรกจนจบการต่อสู้ใช่ไหมอันนี้คำตอบก็คือไม่ใช่นะครับเบรกก็คือ stun นะครับผมอย่างที่ผมยกตัวอย่างไปก็คืออาจจะเบรกไปแล้วมอน stun ไป3วินาทีค่อยลุกขึ้นแล้วมันก็จะมาเพิ่มตรงนี้ก็คือเป็น6วินาทีประมาณนั้นแล้วก็ศัตรูจะได้รับ damage เพิ่มขึ้น 100% ก็ในช่วง 6 วินาทีที่ศัตรู stun นั่นแหละนะครับผมต่อให้มันไม่กี่วินาทีแต่ทำ damage เพิ่มขึ้น 100% damage ซองจินอูนะครับผมกด ulti ในช่วงนี้เนี่ยโอ้โหแรงมากเลยนะดังนั้นเราควรที่จะเล่น combo ดีๆเรา stun ศัตรูได้แล้วศัตรูจะได้รับ damage เพิ่มขึ้นไม่กี่วินาทีแต่เราเนี่ยควรที่จะเก็บ ulti ของซองเราก็จะทำ damage ให้ศัตรูเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นเนาะโอเคทีนี้เราไปดู skill QTE หลังจากที่เราเล่นปกติโหมด Hunter นะสลับตัวละครออกมาก็จะมีการสร้าง damage เป็น 953% ของพลังชีวิตสูงสุด cooldown 20 วินาทีเงื่อนไขการเปิดใช้งานก็คือหลบหลีกขั้นสูง Call Attack Ultimate หมดสติหรือว่ากักขังก็ได้นะก็จะมีการเกิดตัวนี้อย่างแรกครับสร้าง damage เป็นธาตุลมอยู่แล้วแล้วก็มีเบรกขั้นกลางให้ด้วยนะแล้วก็เมื่อเข้าเป้าจะทำให้ศัตรูเกิดลอยตัววงเล็บก็คือเป็น airborne นั่นแหละ <laughs> โอเคทีนี้นะครับผมเราไปดู ulti กันดีกว่าสังหารผู้อ่อนแอสร้าง damage เป็น 2,371% นะเลเวล6นะครับผม cooldown 45 วินาทีปริมาณการใช้ power gauge เนี่ย 100% ไปเลยนะปกติแหละ <laughs> แล้วก็สร้าง damage ธาตุลมนะครับผมเมื่อเข้าเป้าจะทำให้ศัตรูเกิด airborne ไม่ได้มีอะไรมากเนาะสำหรับทางด้านของ skill ตัวนี้โดย ulti ของเขาก็มีเบรกแต่เขาไม่ได้เขียนเบรกมาก็ไม่รู้นะครับผมไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วก็อย่างสุดท้ายครับเราไปดู passive กันดีกว่าเมื่อใช้ skill ทั่วไปไม่ว่าจะเป็น1หรือว่า2เข้าเป้าจะมีการฟื้นฟูพลังเวทให้กับตัวเอง50นะแล้วก็ status อัตรา critical เนี่ยจะมีการเพิ่มขึ้น 20% ของค่า status damage critical อีกด้วยแล้วก็อย่างถัดไปครับเมื่อใช้เอฟเฟกต์ปราบปีศาจซ้อนทับ5ครั้งอ่ะดาบปราบปีศาจคืออะไรก็คือ skill ทั่วไป1นะครับผมแล้วมันก็จะมีการเก็บ stack ตรงนี้นะยิ่งเราโจมตีต่อเนื่องเท่าไหร่มันก็จะมีการเก็บ stack ได้เยอะมากยิ่งขึ้นนะก็ซ้อนทับครบ5อันจะมีการเปิดใช้โอหังแก่สมาชิกในทีมธาตุลมทั้งหมดตรงนี้เนี่ยเป็นข้อดีสำหรับทางด้านของโกโตริวจิเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าจะมีการ buff เพื่อนได้เองครับปริมาณ damage critical จะมีการเพิ่มขึ้น 20%ปริมาณ damage skill ทั่วไปเพิ่มขึ้น 20% แล้วก็ปริมาณพลังเวทเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 35% ต่อเนื่อง 20 วินาทีซึ่งโอ้โห สำหรับทีมลมเนี่ยเขาเน้นไปทางด้านของ skill ทั่วไปอยู่แล้ว ดังนั้นตรงนี้เนี่ยทางด้านของน้องผมขาวได้ใช้เต็มๆนะครับผมอ่ะจะเป็นประมาณนี้ถือว่าดี แล้วก็ต่อไปครับเราไปดูการปลด1ดาวกันดีกว่าว่ามันจำเป็นไหมเมื่อโกโตะริวจิหรือพวกพ้องทำการเบรกสำเร็จครับจะมีการสร้างระยะเวลาต่อเนื่องเบรกนะครับผมเพิ่มขึ้นอีก3วินาทีนะจะคล้ายๆกับทางด้านของ skill พิเศษที่เอาไว้ไป support กับซองจินวูเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยเอาจริงๆแล้วเมื่อพวกพ้องเบรกใช่ไหมนั่นก็เท่ากับว่าเราอาจจะเล่นทีมเบรกไปเลยนะ ใช้ทางด้านของจิวซอนเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เขาชื่ออะไรอูจินซอนนะครับผมกับทางด้านของโกโตะริวจิหรือเปล่า การที่เขาเนี่ยเขียนมาไว้แบบนี้ เพราะว่าตัวละครอื่นๆเนี่ยมันก็ไม่สามารถเบรกได้อยู่แล้วเนาะถ้าเกิดว่าเป็นธาตุลมตัวอื่น ดังนั้นเอฟเฟกต์แรกเนี่ยตรงนี้ยังไม่ได้ใช้นะครับผมต้องรอดูว่าเบรกมันเยอะจนที่เราเนี่ยต้องใช้ทางด้านของเบรก2ตัวเลยหรือเปล่า <laughs> เมื่อเริ่ม stage นะครับผมจะมีการเปิดใช้เอฟเฟกต์เส้นทางทรชนแก่พวกพ้องนะครับผมคืออะไรเราก็จะมาอธิบายตรงนี้เลยนะ ปริมาณ damage ที่สร้างแก่เป้าหมายอยู่ในสถานะเบรกเพิ่มขึ้น 12% นั่นเองครับและก็ระยะเวลาต่อเนื่องเนี่ยถาวรอย่างที่ผมอธิบายไปแล้วนะว่าสถานะต่อเนื่องถาวรไม่ใช่ว่าศัตรูจะได้รับ damage เพิ่มขึ้น 12% ถาวรไปเลย แต่มันมีการเปิดใช้เฉยๆนะครับผมดังนั้นต่อให้ศัตรูเนี่ยมันจะรีเกราะกลับมา และเราไปทำเบรกอีก ตรงนี้มันก็จะขึ้นมาอีก ซึ่งมันจะมีการอ้างอิงตามทางด้านของการ stun ของมอน ยิ่งมอน stun นานก็เท่ากับว่าเราก็จะได้ใช้เพิ่ม damage 12%ตรงนี้นะครับผมส่วนใหญ่ก็น่าจะเข้ากับโกโตะนะครับผมได้ใช้ตรงนี้นะ ส่วนเพื่อนเนี่ยน่าจะไม่ใช้มอนลุกก่อน <laughs> โอเค แล้วก็ถัดไปนะครับผมมีอะไรอีก แล้วก็อย่างถัดไปครับ เมื่อใช้เอฟเฟกต์ปราบปีศาจซ้อนทับครบ 5 ชั้น ก็คือใช้ตรงนี้เนี่ยฟันจน stack ดาบปราบปีศาจครบ 5 ครั้ง ก็จะมีการทำให้ skill ตัวนี้เพิ่มนะครับผมเอฟเฟกต์อีกอย่างหนึ่งขึ้นมา ก็คือจะมีการเปลี่ยนเป็น skill คมดาบวายุ และสร้างปริมาณ damage เพิ่มขึ้น 50%ระยะเวลาต่อเนื่อง 10 วินาทีทำให้ตรงนี้เนี่ยมี skill อยู่ประมาณ 2 รูปแบบ นั่นคือสายลมพัดกลับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็มาจาก1ดาวนะครับผมดังนั้น 1 ดาวสำคัญไหมก็แล้วแต่คุณถ้าเกิดว่าคุณอวย damage โกโตริวจินะครับผมก็ควรมาที่ 1 ดาวนะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีการเพิ่มตรงนี้นะครับผมแล้วก็ดาวป่าวิสาตรงนี้ damage โกโตะจะแรงขึ้นอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ต่อไปครับ 2 ดาวเอฟเฟกต์เบรกเพิ่มขึ้นถึง 20%เลย โอ้โห ก็ถือว่าเยอะพอตัวนะครับผมจะทำให้เราเนี่ยเบรกขึ้น ยิ่งเราเบรกศัตรูได้ไว นั่นก็หมายความว่าเราสามารถทำ damage ได้ไวยิ่งขึ้น ประหยัดเวลามากยิ่งขึ้นเนาะ ดังนั้นนะครับผมก็แนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยไปหยุดอยู่ที่ 2 ดาวก็ได้นะ แล้วก็ต่อไปครับเราไปดูกันที่ 3 ดาวกันดีกว่า สายลมศักดิ์สิทธิ์นะครับผมหรือว่าสังหารผู้อ่อนแอ ปริมาณ damage critical เพิ่มขึ้นถึง 20%นาน 12 วินาที โอ้โห เป็นการ buff ตัวเองนะ ซึ่งถามว่า buff ตัวเองยังไง สายลมศักดิ์สิทธิ์ก็คือการกดใช้มา skill QTE ก็จะทำให้ตัวเองได้รับ buff damage critical นะครับผมหรือว่าการใช้ ulti ก็เช่นกันแต่จริงๆ ulti นี่เป็นของแถมนะ ส่วนใหญ่เราจะมาเปิดใช้จากตรงนี้ เราก็ควรเล่นทางด้านของน้องตัวนี้ไปเรื่อยๆปุ๊บปุ๊บแล้วก็มี skill QTE ขึ้นมาสลับเป็นโกโตริวจิก็จะได้ buff เต็มๆ ตรงนี้ก็จะช่วยให้โกโตริวจิเนี่ย damage แรงขึ้นอีก ถ้าเกิดว่าใครต้องการนะ แล้วก็ 4 ดาวครับ ปริมาณ damage hunter คนที่ 3 เพิ่มขึ้นถึง 24%แต่ปริมาณ damage ที่ได้รับเนี่ยจะเพิ่มขึ้นถึง 12%โอ้โหอันนี้ก็ค่อนข้างอันตรายอยู่นะครับผมซึ่งแลกมากับทางด้านของ damage 24%แต่ก็ได้รับ damage เพิ่มขึ้น 12%แต่ไม่มีปัญหาครับผมถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะให้น้องพุ่มขาวเนี่ย damage แรงขึ้นเราก็ไปใส่แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยมันรู้สึกว่ามันบางกว่าเดิมนะครับผมปกติก็ยืนไม่ได้อยู่แล้วก็ให้โกโตะไปยืนก็ได้นะครับผมก็จะทำ damage ได้แรงขึ้นแต่อย่าลืมข้อเสียจะทำให้ตัวเองได้รับ damage เพิ่มขึ้น 12% นะยังไงก็ถือว่าคุ้มอยู่แหละถ้าเกิดว่าคุณเล่น gameplay จ๋าแต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่น auto มันน่าจะมีปัญหาแหละนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณปลด4ดาวนะแล้วก็ต่อไปครับผมเราไปดูกันที่5ดาวกันดีกว่า skill สายลมสู่สวรรค์สายลมพัดกลับแล้วก็คมวายุจะมีการโจมตีเพิ่มถึง2ครั้งและการสร้าง damage เพิ่มเติมก็จะเพิ่มไปอีก 10% นะครับผมของปริมาณ damage skill ดังกล่าวในการโจมตีแต่ละครั้งอันนี้คืออะไรเรามาเอาประเด็นแรกกันก่อนนะครับผมซึ่งปกติ skill ตัวนี้เนี่ยจะมีการใช้ถึง6ครั้งนะครับผมแต่มันก็จะมีการเพิ่ม damage เป็น 10%ตลอดใช่ไหมอย่างเช่นตีรอบแรกเนี่ย damage เพิ่มขึ้น 10% ตีรอบ2 damage เพิ่มขึ้น 20 30 ไปเรื่อยๆจนครบ6แต่อันนี้มันมี8แล้วมันก็เลยเพิ่มในเรื่องของ 10% ตรงนี้ดังนั้นมันจะสามารถซ้อนทับแล้วก็ไปอย่างคิดสุดท้ายก็คือ 80% เลยโอ้โห ถือว่าแรงสะใจจริงๆนะครับผมแล้วก็อย่างถัดไปครับหากโกโตะริวจิมีสัดส่วนพลังชีวิตสูงกว่าสัดส่วนพลังชีวิตศัตรูปริมาณ damage skill ulti เนี่ยจะแรงขึ้นถึง 60% เอาไว้ปิดศัตรูแต่คิดว่าน่าจะปิดบอสไม่ได้นะอันนี้ตัดทิ้งครับผม <laughs> ถ้าเกิดว่าโอเคเลือดของศัตรูเนี่ยมันน้อยกว่าเรามันก็ใช้ได้แหละแต่ถ้าเกิดว่าเราไปตีบอสที่เลือดเยอะแบบนี้เนี่ยก็ไม่ได้ใช้นะครับผมแต่ตรงนี้ก็ได้ใช้อยู่ดีเนาะทีนี้เรามาดู guide skill กันดีกว่าตรงนี้เนี่ยก็มีบอกอยู่แล้วนะซึ่งเราจำเป็นจะต้องใช้ skill ที่2ก่อนเพื่อรับทางด้านของปริมาณ damage และเบรกเพิ่มขึ้นถึง 15% จำนวน15วินาทีนะครับผมจากนั้นเราก็จะมีการใช้ skill ตัวนี้ครับผมเก็บ stack ซ้อนทับ damage เป็นตั้งแต่ 10% 20 30 40 50 เรื่อยๆจนไปถึง 60% นะแล้วก็พอเราใช้ skill นี้ครบแล้วใช่ไหมเราก็จะได้ทางด้านของดาบปราบปีศาจ5 stack พอดีนะครับผมจากนั้นเราก็จะวนไปใช้ทางด้านของ skill ที่2ถ้าเกิดว่าใครมีการปลด1ดาวและถ้าเกิดว่าใครไม่มีก็ทำการโจมตีปกติแล้วก็ ulti ไปนะครับผมจะเป็นประมาณนี้เนาะซึ่งผมก็แนะนำว่า1ดาวเนี่ยมันจะ combo มันกว่าใช้ skill 2ทั่วไป skill 1แล้วก็สลับมา skill 2 call attack แล้วก็ ulti นะครับผมจริงๆทุกคนสามารถใช้ ulti ไปเลยก็ได้นะไม่ต้องรอทางด้านของ call attack เพราะว่าเราจะเสียทางด้านของเจ้าตัว buff ตัวนี้ไปก่อนนะ damage critical เพิ่มขึ้น <laughs> ยังไงก็พยายามนะครับผมทำ skill ที่2นะครับผม skill ที่1แล้วก็ ulti ไปเลยก็ได้นะเดี๋ยวเวลามันไม่พอนะครับผม stack มันหมดก่อนโอเคจะเป็นประมาณนี้ส่วนลำดับการอัพ skill ที่แนะนำก็อย่างที่เกมบอกเลยครับผมซึ่ง damage ของเราเนี่ยมันจะอยู่ที่ skill 2ตัวนี้มากที่สุดนะเพราะว่ามีการเก็บ stack damage ที่มันแรงขึ้นด้วย แล้วก็รองลงมาเนี่ยจะเป็นทางด้านของ skill ตัวนี้ แต่ส่วนตัวของผมแล้วแนะนำว่าอัพ ulti ไปเลยก็ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ปลด1ดาวนะ แต่ถ้าปลด1ดาวเนี่ยยังไงก็ควรที่จะอัพ skill ตัวนี้เพราะว่าเราจะต้องมีการมากดใช้ซ้ำนะครับผมมีสายลมพัดกลับมันเปลี่ยนอะไรนะจำชื่อไม่ได้นะครับผมแต่ว่ามันจะมีการเพิ่มมาให้ทีหลังหลังจากที่เราเนี่ยใช้ skill ตัวนี้เสร็จนะครับผมอ่ะทีนี้ก็จะเป็นการอัพ ulti แล้วก็ Core Attack นะ skill QTE skill Support โอเคผมไม่ได้มีความคิดเห็นย้อนแย้งอะไรเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับของโกโตะริวจิแล้วก็ต่อไปครับทางด้านของ Artifact นะครับผมพี่ครับใส่ยังไงนะซึ่งเราเนี่ยก็จะมีการใช้เซตตัวนี้แหละดีที่สุดเลยก็คือเบรกเข้าเป้าจะมีการปรับใช้ละโมบอัตรา critical เพิ่มขึ้น 1% ซ้อนทับโอ้โหโคตรที่จะเหมาะกับทางด้านของโกโตะริวจิเลยซึ่งนะครับผมต่อไปเนี่ยก็คือการใส่ทางด้านของเซตนะผมแนะนำว่ามีพลังชีวิตแล้วก็มีพลังชีวิตที่มันเป็นแฟตนะไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์ก็แนะนำว่าผสมกันนะอันนี้ก็ใช้ไปใช้ไปและถ้าเกิดว่าใครต้องการ damage เนี่ยตรงนี้ควรที่จะใส่เป็นทางด้านของ damage critical อีกด้วยเพราะว่ามันมีผลในเรื่องของ passive เนาะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยล็อกอยู่แล้วว่าต้องเป็น HP เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็จะเป็น damage ลมแต่ผมไม่มี <laughs> เดี๋ยวพยายามหาตรงนี้ก็จะทำให้ damage ของผมเนี่ยหายไปส่วนหนึ่งอยู่ทางด้านของโกโตะริวจิตรงนี้นะครับผมก็ควรที่จะเป็นพลังชีวิตนะครับผมอ่ะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นพลังเวทดังนั้นมันจะมีอยู่ประมาณกี่ชิ้นเนี่ยที่เราจะต้องใช้เป็นพลังชีวิตแฟตแล้วก็เปอร์เซ็นต์ได้ใช่ไหมก็แนะนำว่าพลังชีวิตแฟตเนี่ยสัก2ชิ้นนะครับผมแล้วก็เปอร์เซ็นต์เนี่ยสัก1ชิ้นก็พอนะครับผมเดี๋ยวค่อยไปหาซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็เป็นเซตที่แบบงิกง่อยนะครับผมเพิ่งเล่นมา3วันที่แล้ว <laughs> เล่น ID ใหม่อีกแล้วนะครับผม ID นี้ก็เป็น ID ที่ดองตั้งแต่เซิร์ฟเปิดนะมันก็เลยได้ของเยอะทีนี้นะครับผมเรามาเปรียบเทียบกันหมัดต่อหมัดกันเลยดีกว่านะว่าทางด้านของโกโตริวจิกับทางด้านของตัวเบรกเก่าอย่างอูจินซอนเนี่ยตัวไหนดูดีกว่ากันนะผมให้เลยว่าโกโตริวจินะถามว่าอ่ะมีอะไรบ้างในเรื่องของการเบรกโกโตริวจิเนี่ยเบรกเร็วกว่าอยู่แล้วนะครับผมยังไงเขาก็ combo ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะเบรกได้ดี ดังนั้นเมื่อเทียบกันแล้วกับอูจินซอนผมบอกว่าโกโตะริวจิเนี่ยเบรกได้เร็วกว่าส่วนต่อไปครับในเรื่องของการ buff เพื่อนกันมั่งนะเรื่องของการ buff เพื่อนมีทั้งคู่นะครับผมแต่อูจินซอนเนี่ยจะแบ่งในเรื่องของการ buff เพื่อนไปอยู่ที่ถุงมือของตัวเองอีกด้วยแต่ทางด้านของโกโตะริวจิเนี่ยเขามีให้ตั้งแต่ passive เลยนะครับผมไหนวะนี่ buff damage critical เพื่อน 20% ตรงนี้ให้ไปเลยแต่ว่าของอูจินซอนเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอยากให้ buff เพื่อนดีก็คือต้องไปอัพถุงมือนะครับผมให้ดาวเยอะๆดังนั้นมันก็จะเป็นความแตกต่างกันระหว่างโกโตริวจินะครับผมกับอูจินซอนเนาะสรุปเลยก็คือทั้ง2ตัวละครครับสามารถทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีพอๆกันเลยนะอยู่ที่เงื่อนไขครับอย่างเช่นคุณอยากจะได้โกโตริวจิไหม ที่เงื่อนไขทางด้านของ buff เพื่อนเนี่ยไปอยู่ทางด้านของ passive แล้วทางด้านของอูจินซอนนะครับผมเงื่อนไขก็มาอยู่ทางด้านของอาวุธประจำตัวก็เลือกเอาก็แล้วกันเนาะแต่ข้อเสียเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันมากเลยนะตัวละครอย่างอูจินซอนเนี่ยเขาจะมีการชาร์จจำนวน dash ให้กับเพื่อนเอ้ยไม่ใช่เพื่อนชาร์จ dash นะครับผมให้เรากดใช้เนี่ย1ครั้งใช่ไหมเมื่อเทียบกับโกโตะริวจิเนี่ยกลับกลายเป็นตัวละครที่เป้านิ่งนะครับผมเราต้องฉับดาบแบบนี้จึ๊บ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 มอนก็ตีเราตีเราเลือดลดเรื่อยๆเรื่อยๆ <laughs> นั่นแหละมันก็เลยกลายเป็นข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันส่วนตัวของผมแล้วชอบโกโตะริวจิมากกว่านะในเรื่องของการเบรกมอนที่โอ้โหบอกเลยว่าแป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงๆนะครับผมเบรกได้ดีมากดังนั้นก็อยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับตัดสินใจว่าจะเอาดีไหมแต่อย่างไรก็ตามนะครับผมถึงแม้ว่าโกโตะริวจิเนี่ยเขาจะเป็นเป้าเดี่ยวเราก็ยังมีทางด้านของตัวละครซับลมเกิดมาเพื่อคู่กันจริงๆนะซึ่งเขาก็จะมีการกางอาณาเขตแล้วก็แจกโล่ให้กับเพื่อนอีกด้วยดังนั้นก็กลายเป็นว่าโกโตะริวจิเนี่ยสามารถเป็นเป้านิ่งได้เลยโอเคทีนี้เรามาดูที่หน้าจัดทีมตัวละครครับผมขออนุญาตใช้เงาก่อนนะปึ๊บโอเคเงาเป็นเบรุนะครับผมดีที่สุดแล้วแล้วก็ตัวนี้โอเคจัดทีมสำเร็จครับแล้วก็ต่อไปครับการจัดทีมตรงนี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้ทางด้านของตัว sup อยู่ใกล้ๆโกโจริวจิก็พอนะครับผมแล้วก็ส่วนอื่นแล้วแต่คุณนะถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้เป็นทางด้านของ damage ให้กับตัวนี้แรงขึ้นก็ทำการปรับเปลี่ยนได้เลยแต่ว่าคุณต้องมีดาวนะรู้สึกว่าน่าจะเป็นสีดาวใช่ไหมที่จะทำให้ช่องที่3 damage แรงขึ้นแต่ว่าได้รับ damage เพิ่มขึ้นนะครับผมหรือว่าอยากให้โกโตแรงก็ปรับเป็นอย่างนี้ก็แล้วแต่นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปลองตีกันดีกว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับอันนี้จะมาสู้กับทางด้านของตะขาบนะแล้วก็รอครับผมรอแอนิเมชันเปิดตัวทีนี้เราก็สลับเป็นตัว
함께하 도록 하 지.
sup ครับผมนี่รอได้เลยนะ แล้วจังหวะนี้กาง barrier ไปเลยนะครับผมแล้วก็ dash หลบไปนะแล้วก็สลับไปที่ แบบนี้นะครับผมทำการกดใช้ skill ทั่วไป2ก่อนนะครับผมเพื่อ buff ทางด้านของการเบรกที่มันเร็วขึ้นเรียบร้อยนะครับผมเบรกเสร็จแล้วก็ซ้ำไปที่ skill ที่2ครับนี่ปึ้มนะครับผมเห็นไหมโคตรดีแล้วก็สลับไปตัวนี้ดิ ปั๊บเราก็จะมี buff ทางด้านของ damage จริงๆควรขัดอาวุธน้องขาวเนี่ย <laughs> จะได้ใช้ ulti ตั้งแต่เริ่มต้นอันนี้เราต้องตีปกติก่อนอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยว buff หมดก่อนอย่าเล่นตัวอย่าเล่นตัวอย่าเล่นตัวโอ้โหแรงมากเลยปึ๊บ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 นี่ประมาณนี้ครับผมปึ๊บปึ๊บแล้วเราก็สลับไปได้นะปึ๊บแล้วก็กาง barrier แล้วก็ทำให้ศัตรูได้รับ damage สูงขึ้นโจมตีสลับเป็นโกโตริวจิปึ้มนะครับผมใช้ skill 2ก่อนปั๊บแล้วก็เก็บ stack จริงๆเราใช้ skill ฝั่งซ้ายก่อนก็ได้เลยนะเพราะว่าศัตรูมันไม่มีเกราะแล้วเราไม่จำเป็นจะต้องไป buff ให้มันอันนี้เอ้ยหรือว่าปริมาณ damage เพิ่มขึ้นใช่ไหมสุดท้ายก็ยังใช้ skill 2อยู่ดี <laughs> โอเคนะครับผมทีนี้เราต้อง combo ใหม่แล้วเพราะว่าตัวละครตัวนี้มัน มันเริ่มใหม่อ่ะมันเริ่มใหม่มัน cutscene โอเคตีไปครับแล้วก็สลับไปโกโตะริวจิฟันอะไรนะ <laughs> โอเคฟันไปครับผมปึ๊บนะครับผมแล้วก็เบรกปับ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 เมื่อครบ stack แล้วเราจะปิดด้วย ulti ไปก่อนรอบหนึ่งครับปึ๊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 บฟันไปครับรอบนี้ตุ้มเข้าไป1กีนะแล้วก็สลับไปครับนี่เราก็มี buff ทางด้านของโกโตะริวจิแล้วก็มี buff เคลื่อนอีกนะครับผมตัวธาตุลมผมเนี่ยปลด5ดาวไปเลยโอเคแล้วก็ใส่หน้ากากครับก็โจมตีไปปึ้มปึ้มแดดหลบก่อนแล้วก็ฟันโอ้โหตะขาบหนี <laughs> ตะขาบมุดหนีโอเคแล้วก็สลับไปตัว sup นะครับผมเปิดกลาง barrier เปิด skill นะครับผมแล้วก็ฮิวไป1ดอก ปึ๊บเห็นไหมแค่นี้โกโตะริวจิก็ไม่จำเป็นต้องกลัว damage อีกต่อเอ้ยกลัว damage ศัตรูอีกต่อไปนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บฟันไปครับแล้วก็เบรกเบรกโคตรเร็วอ่ะดูดิปึ๊บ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 ยังไงก็ควรที่จะมี2ดาวครับมันจะช่วยให้ทุกคนเนี่ยเบรกเร็วขึ้นมากนะปึ๊บโอเคแล้วก็สลับมาตัวนี้นะครับผมเอาแล้วตัวนั้นไปไหนอะ โอเคฟันเข้าไปครับฟันเข้าไปปึ๊บปึ๊บโอเคผมไม่ได้ใส่หน้ากากใช่ไหมไม่ได้ใส่หน้ากาก <laughs> จริงๆจะต้องอัพไอ้น้องผมขาวจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าเราเป็นสายสลับไวนะปึ๊บโอเคฟันไปครับผมแล้วก็ปั่นไปทีหนึ่ง buff damage แล้วก็เก็บ stack ครับปึ๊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 บเมื่อครบ stack แล้วก็ใช้ ulti ปั๊บกี่ดอกเนี่ย จาก แรงจริงๆนะครับผมใส่ไปอีกดอกดอกนั่นแหละเลือดหายเลือดหายแล้วสลับมาครับผมมี buff ทางด้านของโกโตริวจิ buff damage critical อยู่แล้วก็ฟันชึบ แรงและก็แรงนะครับผมตายไปแล้วหนึ่งตัวแล้วก็สลับไปฮึบ <laughs> แต่น้องอันนี้จะไม่พอแล้วเนี่ยเลือดหนึ่งเดี๋ยว buff ก่อน buff ก่อนโอเค ฟืบนะ แล้วก็สลับเป็นโกโตริวจิฟันไปครับนี่โกโตริวจิแทบแบบเลือดไม่ลดอ่ะทุกคน <laughs> ขนาดได้รับ damage สูงขึ้นนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ฟันครับปิดจบ จะเป็นประมาณนี้นะครับผมซึ่งก็บอกได้เลยว่าของโกโตริวจิของผมเนี่ยยังไม่ค่อยมีเนื่องจากผมเพิ่งเล่นนะอันนี้ก็ไป ช้อปปิ้ง ID มา <laughs> เพื่อที่จะเอามาทำคอนเทนต์หลายๆอย่างให้ทุกคนได้ดูรู้สึกว่าการเริ่มเล่นใหม่เนี่ยมันก็ดีแหละมันก็แจกเยอะแต่ผมรู้สึกว่าผมหา ID ใหม่ดีกว่าผมก็เลยไปหามาจนได้นะเห็นไหมมีอยู่แสนเพชรแล้วก็มีที่ฟาร์มค่อนข้างเยอะเลยนะเอาล่ะก็จะมีเป็นประมาณนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ผมด้วยนะโดยคลิปตัวละครต่อๆไปผมจะพยายามทำให้ละเอียดมากกว่านี้แต่คลิปนี้ผมไม่มีเวลาจริงๆเพราะว่า ID นี้เพิ่งเริ่มได้เมื่อ3วันที่แล้วนะครับผม <laughs> ก็เลยแบบว่ามันเตรียมรีวิวไม่ทันจริงๆอ่ะทุกคนดังนั้นก็เอาไปแค่นี้ก่อนกันแล้วกันเนาะเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมตัวละครใหม่มาผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดดีมากกว่านี้อย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับผม